ฮึบ โอเคสวัสดีครับมาเจอกับพวกเราในเอาไม่ลองไม่ นะครับผมก็จำมันผิดเนาะเกาหลีเนี่ยบอกว่าจะออกเพลงเนี่ย4ธันวาตอนเที่ยงคืนของเกาหลีแต่ลืมไปว่ามันตรงกับเวลา4ทุ่มของวันที่3ธันวาเท่านั้นแหละเด้งขึ้นมาว่าอัพแล้วถ่ายดีไหมวะแต่เราลืมไปว่าเราสัญญากับทุกคนไปว่าการที่จะออกเพลงอะไรต่างๆนานาของ BABYMONSTER นะครับผมเราจะมาทำ reaction ไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งใครไม่อยากพลาดว่าครั้งต่อไปนะครับ BABYMONSTER เนี่ยออกเพลงอะไรผมไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามนี่ แล้วก็สั่นกระดิ่ง
นี่
แล้วเราจะมาดู BABYMONSTER ไปพร้อมๆกันนะครับผมมา support น้องไปพร้อมๆกันนะครับ ไปเรามาดู dance performance ของน้องกันนะครับ
แดน
ไป
เฮ้ย
ตุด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 
อ๋อเปลี่ยนชุดด้วยว่ะ ชุดมีความ ซาฟารีซาฟารี
หน่อยๆ
เท่ๆเท่ขึ้น
เท่ จริงๆคือฉากเดิมใน MV แต่ว่าเอาข้างบนออกเนาะ
เออ
เรามี
เออ
I'm talking you, you wanted to.
เออ
예쁘고 착한 내가 어떻 게 변할 지
มีลอล่าเขาสวยเนาะ
สวย
Remember me?
โอ้ยน้องแพร
อุ้ย พอลิตาคือสวยมาก
같은 personality.
เออเออ
네맘 빼고 다른 것은 원하지 않아. I will never do you wrong. You regret it when I'm gone.
มาแล้ว
เออมีการแบบ
เท่ท่าเนี้ย เพลงนี้ก็ติดหูมากเอาดี
Better, better, better.
<laughs>
Better up, better up,
ชอบมีการตีแล้วแบบอยากดูนิดนึง
จริงยินบอกนิดนึง
เออ
อุ้ยเท่มาก ชอบคำแบบทำหน้าแบบ นิดนึงอ่ะ
ชัด
난 달려 never can stop.
ๆอ่า
แรปมาแล้วอะ
เออ
비명은 함성이 될 거야 loud surprise come on style 등장
คือชอบตรงที่ว่ามัน long take อะเนาะมันจะแบบ
เออ
ยาวๆไปเลยน้องเต้นเก่งมาก
เออ
눈 가려막아 난 더 세게 밟아 너 내가 좀 알아서 비켜 순진한 척 나는
อา ซาเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นที่สวยมากๆอะแบบ
안 해 너 원해 but look in the mirror
ข่าวจั๊ว
ขาวจั๊ว
지지지 않아 계속 follow my line 무대 위를 태워 싹 다 지워버려 Hummer like a boss baby I'm a boss baby 모두 다 찢어 like brrrr. Remember me?
อุ้ย มาแล้ว
Sting like a bee. 무대를 갖고
ลายน้องเยอะเหมือนกันเนาะหมายถึงว่าแบบ
จริง
หมายถึงว่าท่อนน้อง
อุ้ย ท่านี้คือแบบมอบมง
I'll never do you wrong. You regret it when
พาริต้าคือสวยมาก
น่ารักเนาะ
โอ้
강하게 더
แบบ ตืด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 มาแล้วมาแล้วจะโยนแล้วนี่ละ
ตีแบดเอ้ย
มาเต้มาเต้มา
ตีเบสบอล
ไป เอามอม
คนละด้าน
เอาแต่แบบเท่มากอย่างเงี้ย
Better, better, better.
Batter up, batter up, batter up.
เดี๋ยว คือติดหูมากชอบ
เออ ชอบ outro อ่ะ
จริงอุ้ยมาแล้วอันนี้รอ
outro ใช่ไหม
ใช่
Everybody 소리를 높여 move on. We are the monsters of the world. Batter up 지금 당장
นี่ยังมองอยู่นะยังมองอยู่นะ
Let me show you
ชอบท่อนนี้มาก
Batter up, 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 up.
ก็เป็น signature YG เลยนะ
ใช่ รุ่นพี่ก็คือมาหมด
เออ
จังหวะนี้
แฟเชอร์แบล็คพิง
จริง ชอบแบบว่า
Let me show you
โอ้ยน่ารัก
Better, better.
เออจบเป็นคู่เลยนะ
เออ เท่ดี
เออ
สนุกนะพอได้ดูเต็มๆแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังเป็นความฮิปฮอปอยู่อะไรเงี้ยเออื
เออ อม
สนุกดีแต่สุดท้ายแล้วก็ยังรู้สึกว่าด้วยความที่เราอาจจะเป็นคนไทยป่ะ
จริง อ่าใช
เออก็จะสัง่เกตน้องแพรกับ
น้อง PHARITA เออไม่ใช่เออ
น้องชิกิ น้องแพร
PHARITA CHIQUITA
ชิกิต้าเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเออ
เออซึ่งทุกครั้งที่ออกมาก็จะแบบว่าว้าว
นี่อาจจะ main น้องแพร
อ่ะจะขอเมนแล้วใช่ไหม
อย่าง
เอาแต่ว่าใจไปทางน้อง
อ่ะเดี๋ยวขอดู
PHARITA
ใช่เป็นน้อง PHARITA แล้วเพราะว่าน้องแบบ
อื ม
all rounder หน่อยๆชอบ all rounder
เออน้องสวยมากซึ่งส่วนตัวไม้มองว่าเราจะมีเวลาโฟกัสท่าเต้นน้องมากยิ่งขึ้นอ่ะตอนที่เราดู MV ครั้งแรกเนี่ยเราจะแบบว่าว้าวภาพรวมคือสวยมากเพราะว่าด้วยฉากด้วยอะไรต่างๆกันานามันหลากหลายมันไม่แบบไม่มีเวลาโฟกัสแต่ว่าพอมันเป็น
อืม อืม มัน มันไม่ได้โฟกัส เออ
dance performance ปุ๊บพอเราโฟกัสปุ๊บลายเต้นของน้องคือแข็งแรงมากความพร้อมจังหวะท่าทางหรืออะไรต่างๆกันานาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องแบบสุดยอดน้องเก่งมาก
อืม จริงๆเขามี thank you message หลังจากนี้ด้วยนะถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูได้
จริงเหรอ ใครเนี่ยครับมีความคิดเห็นกับเทปนี้ยังไงกับน้องๆนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะส่วนใครครับที่ไม่อยากพลาดว่าครั้งต่อไปนะครับเราจะมา
อืม
reaction อะไรของ BABYMONSTER อีกเป็นครั้งต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่งกันนะครับผมเราจะมาดูน้อง BABYMONSTER ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันเนาะเกิดจะหลับแล้วอีกนิดเดียวเองดูครั้งต่อไปนะครับเรามาเจอกันใหม่ในเอาไม่ลองไม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
หวังว่าปีหน้าจะได้เห็นเพลงที่2ของน้องนะจ๊ะพร้อมกับ AHYEON ที่ comeback นะครับ
ใช่ไหมมาเถอะ
หวังว่า
มาเถอะ
ดู
มาเถอะ
เดี๋ยวรอดูกันนะครับบ๊ายบาย